สวัสดีทักทายวันอาทิตย์ วันนี้เป็นวันหยุดทุกคนออกมาวิ่งเหมือนเดิม ที่เดิมคือสนามกีฬา นี่จ้า วันนี้แดดมาแต่เช้าดูทุกคน แดดแรงมากวันนี้ สายสายสายไหม ขณะนี้ก็จะเกือบจะเจ็ดโมงแล้วหกโมงสี่สิบเจ็ด วันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอเด้อเพื่อนๆ เหนื่อยมาก ก็วิ่งตามเหมือนเดิมหนึ่งชั่วโมง กว่าจะเสร็จ ก็เอาเหนื่อยเหมือนกัน นี่ วันนี้วันนี้แบบว่าอากาศดี ไม่ร้อนแต่ไม่มีลมนะทุกคน แต่อากาศดี แดดเริ่มมาละ ตอนมาวิ่งอ่ะ เซฮายมาวิ่งตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ ก่อนประมาณตีห้าสี่สิบหรือสี่สิบห้าประมาณเนี้ย เซฮายต้องวิ่งออกมาวิ่งแล้ว เพราะว่าถ้าวิ่งสายนะ แดดร้อนอะไม่ไหวตัวดำ ก็เลยต้องอาศัยมาวิ่งตอนเช้าตื่นเร็ว วันหยุดเสาร์อาทิตย์ จริงๆควรได้พักผ่อน แต่ก็ต้องยอมเสียสละออกมาออกกำลังกาย เพราะว่าเซฮายอ่ะเป็นคนกินเยอะกินเก่ง ก็เลยจะต้องออกมาวิ่งซะหน่อย บางทีก็วิ่งบ้างเต้นบ้าง ซ้อมเต้น ต้อง ต้องทำให้ได้อะขามันยังแบบไม่สัมพันธ์กันเลยอะได้ได้ทีละท่าท่าเงี้ย ได้อยู่ แต่แบบว่าเอามารวมกันนี้ ไม่ไปเลยจ้า ช่วงนี้ก็ต้องฝึกหน่อย ฝึกรวมท่า แล้วก็หาท่าใหม่ๆ อยากเต้นเป็น อยากเต้นมานานแล้ว ฝึกมานาน ฝึกบ้างหยุดบ้างหิวน้ำวันนี้ อากาศ อากาศอบอ้าว แต่ก็รู้สึกดี แต่น้อยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานอะวิ่งกลับไปเสร็จอะฝนตก ดีนะที่ได้ออกมาวิ่งแล้ว ตก ตกหนักแป๊บนึง ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าสู้ใหญ่นะ แค่แบบว่าปอยแต่ยืนก็คือเปียก ประมาณเนี้ยก็โชคดีไป <sighs> เหลือเย็นนี้อีกรอบนึง ว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่ วิ่งหรือจะเต้น เพราะว่าวันพรุ่งนี้จะต้องไปทำงานแล้ว ตอนเนี้ยร่างกายเนี้ยปวดเมื่อยไปหมด เหมือนโหมมาเยอะเมื่อวาน แล้วแถมเมื่อวานนะที่บ้านอ่ะ ตัดกิ่งไม้อีก เฮ้ยกว่าจะเสร็จใช้เวลานานมาก นี่ก็เสร็จแล้ววันนี้ยังไม่มีผู้คนมาวิ่งนะ เมื่อวานตอนเย็นเขามีแข่งฟุตบอลกัน คนเยอะ พวกพวกพ่อแม่มาดูเด็กนะ ส่วนเด็กก็พอประมาณเหมือนกันทุกคน หิวน้ำมาก เดี๋ยว Sayhi ต้องขอตัวก่อนเด้อทุกคนพบเจอกันวันพรุ่งนี้เช้า เวลาเดิมก่อนไปทำงาน เนี่ยประตู พบเจอกันวันพรุ่งนี้วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี พบเจอกับสิ่งดีๆ พักผ่อนให้เต็มที่ พร้อมลุยงานวันพรุ่งนี้ Sayhi เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อ วันนี้ขอตัวก่อน บ๊ายบาย